จัดทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ โครงการส่งเสริมความรู้เรื่องบัญชี ให้กับผู้ประกอบการ OTOP ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ รวมไปถึงการขับเคลื่อนโครงการส่งเสริมกระบวนการเครือข่ายองค์ความรู้จำนวน 20 ผลิตภัณฑ์ ส่วนที่ 4 ร่วมกับคณะกรรมการเครือข่าย OTOP จังหวัดและระดับอำเภอ ในการขับเคลื่อนและพัฒนาการตลาด OTOP ทั้งการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าณวัดขุนอินทประมูล โดยไม่ใช้งบประมาณของทางราชการ การขับเคลื่อนตลาดประชารัฐคนไทยยิ้มได้จำนวน 18 แห่ง ยอดจำหน่ายรวมทั้งสิ้น 18,256,500 บาท การขับเคลื่อนการดำเนินงาน OTOP ของจังหวัดอ่างทอง เน้นการบูรณาการการทำงานทั้ง 4 ภาคส่วน โดยมีเป้าหมายสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการ พัฒนายกระดับตัวสินค้า พัฒนาการบรรจุภัณฑ์ OTOP และเพิ่มช่องทางการตลาดในการจำหน่าย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน คนอ่างทองมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุข